กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่ Genshin Impact ครับ ตัวละครใหม่น้อง Eula ครับ ดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่เป็นที่ฮือฮากันสุดๆเลยคือเรื่องของท่วงท่าการโจมตีของน้องเขาใช่ไหมครับ ที่เหมือนกับการเต้นสวยงามมากครับ มาดูการโจมตีพื้นฐานของน้องเขาก่อนเลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามครับ โจมตีทั้งหมด 7 ฮิตนะครับ รวมแล้ว 7 ฮิตนะ แต่เวลาเราดูตัวของการทำ damage นะครับ มันจะนับเป็นแค่ 5 ฮิตเท่านั้นครับ เพราะว่ามันจะมีบางจังหวะที่มันจะโจมตี 2 ครั้งอะลองดูนะ 1 2 อันนี้แหละครับที่จะเป็น 2 จังหวะ ก็คือฮิตที่ 3 นะครับ มันก็จะขึ้น 3 4 อะไรอย่างงี้เป็นต้น แล้วก็จังหวะสุดท้ายครับ มันก็จะขึ้นเป็นอีก 2 จังหวะฟึบฟึบแบบนี้เป็นต้นนะครับ รวมแล้วเป็น 7 ฮิตนะครับ ส่วนการกดค้างก็อันนี้จะเหมือนดีลุกนะครับ ก็คือฟันไปข้างหน้ารัวๆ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 ฟุบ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 อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ สำหรับ skill นะครับจะเป็นการโจมตีธาตุน้ำแข็งแบบนี้แหละครับ แต่ทีเด็ดของมันจริงๆ แล้วคือการเพิ่มพลังป้องกันและทำให้ติดชะงักยากยากขึ้นนะใช้คำว่ายากขึ้นนะฮะแล้วพอเราเก็บครบ 2 ครั้งแล้วนะครับ เราสามารถกด E ค้างไว้ได้นะครับ นี่
砕け散れ。
มันจะมีตัวของดาบพุ่งใส่พื้น 2 ครั้งแล้วก็ระเบิดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ก็เป็นลักษณะของการเก็บเกจนั่นแหละสำหรับ skill ultimate นะครับจะเป็นการโจมตีแบบนี้ครับรอบตัวเลยนะครับ แล้วมันจะมีดาบติดตามเรามาด้วยนะครับ ซึ่งดาบนี้ครับเมื่อเรา ทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณ 7 วินาทีมันจะระเบิดแบบนี้ครับแล้วดู damage เห็นไหม แรงมากครับ ซึ่งเราสามารถทำให้การระเบิดเนี่ยมาแรงขึ้นไปได้อีกครับ มันมีเงื่อนไขบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันดีกว่า คำอธิบายเขาบอกว่าเวลาเราใช้ skill ultimate เสร็จปั๊บจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งทันที พร้อมก็จะมีดาบที่ลอยตามเรามานั่นแหละครับ ซึ่งไอ้ดาบเนี่ยมันจะอยู่กับเรา 7 วินาทีด้วยกันนะฮะ โดยถ้าเกิดในระหว่างนั้นเนี่ยเรามีการโจมตีมีการใช้ skill ธาตุเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนกับ stack ความแรงของดาบเนี่ยให้มันแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งมันจะสามารถ stack ได้สูงสุด 30 ขั้นด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้อัปเกรดตัวละครเลย หรือว่าตัวละครเป็นระดับ 40 อย่างเงี้ย การที่จะเก็บครบ 30 ขั้นเนี่ยมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ยากจริงๆ ทีนี้เราสามารถทำให้ท่าไม้ตายมาแรงขึ้นไปได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ของเรานะครับ โดยการกด E ค้างไว้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะกด E ค้างไว้จำได้ไหม คือเราควรจะกด E ธรรมดาไปก่อน 2 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะสะสมตัวของ stack effect พิเศษของมันนะครับ ซึ่งเอฟเฟกของมันจะเรียกว่า Grim Heart นะครับ ก็ตามที่ผมบอกนี่แหละ พอเราอยู่ในสถานะGrim Heart เนี่ยมี Grim Heart อยู่เนี่ยจะทำให้เราหยุดชะงัก แล้วก็พลังป้องกันของเราเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่พอเรากด E ค้างไว้ปั๊บ มันก็จะมีดาบพุ่งออกมาแทงศัตรูใช่ไหมครับ เออ นั่นแหละ ในระหว่างเนี้ยมันจะลดความต้านทานกายภาพและความต้านทานน้ำแข็งของศัตรูด้วย นั่นหมายความว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ 2 ท่าควบคู่กันนะครับ และไอตัวนี้เนี่ยมันจะลดระยะความต้านทาน 7 วินาที นั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยดันไปกด E ค้างไว้ก่อนใช้ skill ulti ไอตัวความต้านทานมันจะหายไปก่อนไง นั่นหมายความว่าเราต้องกด ulti ก่อนนะ แล้วเราค่อยกดตัวของ skill E ค้างไว้ อาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็คือกด E ให้ได้ 2 ครั้งก่อน เมื่อเราเก็บ stack ดาบของไอตัว Grim Heart ครบอะแล้วเรากด ulti เสร็จแล้วค่อยเรามากด E ค้างไว้ที่ skill แรกนะครับ เพื่อที่จะเป็นลดพลังต้านทานนะครับ แล้วระหว่างนั้นเราก็โจมตีรัวๆๆๆๆทำมีท่าไหนก็ได้ครับ เพื่อที่จะเก็บ stack ให้ตัวดาบเนี่ยมันแรงที่สุดนะครับ ก็ทฤษฎีว่าอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองปฏิบัติดูดีกว่า เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใน dungeon หา artifact กันนะครับ เหตุผลเพราะว่าไปหาข้างนอกแล้วมอนมันตายง่ายเกิน ก็เดี๋ยวเก็บ stack skill ก่อนนะ2จังหวะนะ โอเค เก็บได้แล้วครับ มา ulti เลย
兵糧のようにうなれ。
ไป แล้ว E ค้างไว้ แล้วก็ตีรัวๆ ตีรัวๆไปเลย เพราะต้องเก็บ stack ถูกไหม เอาตีไม่โดนอีกว้าวไว้ โอ้ ก็ damage เห็นระเบิดไหมครับ เมื่อกี้ประมาณ 46,000 นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่า คือ combo การเล่นมันจะประมาณอย่างเงี้ย เราต้องไวนิดนึงครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีอาวุธ 5 ดาวที่เพิ่มความเร็วนะ มันก็จะเจ๋งกว่านี้เยอะเลยครับ แต่นี่คือผมไม่มีไง ก็ตามที่เห็นครับว่า damage ถ้าเกิดตีปกติของผมเนี่ยประมาณ 3,000 นะครับ ก็ถ้าไม่ตายนี่ก็เด้งไปได้หลายหมื่นเลยทีเดียวเชียวนะครับ เพราะนั้นที่เขาทำกันเป็นแสนเป็นล้านนี่ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ ถ้าของมันครบอะนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูพรสวรรค์ติดตัวของน้องบ้างดีกว่านะครับ อันแรกนี่เขาเขียนงงๆครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเป็นภาพประกอบเลยก็แล้วกันนะครับ คือหลังจากที่เราใช้ skill E ไปแล้ว 2 ครั้งครับเดี๋ยวดูนะนี่คือไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ นี่คืออีก 1 ครั้งนะครับ ดูดีๆนะ เวลาผมกด E ค้างไว้อะครับ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆอ่ะ
ジャッジメント。
1 2 ตุ้ม เห็นไหมครับ 1 2 ก็คือตอนที่เราเก็บ stack ไว้ครับ และเรากด E ค้างไว้อะมันจะมีดาบ 2 เล่มแทงออกมาถูกไหมครับ และไอ้ที่ระเบิดตูมครั้งสุดท้ายนั่นแหละครับ เป็นผลพวงของพรสวรรค์นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยยังไม่ได้อัพพรสวรรค์อันเนี้ยมันจะไม่ระเบิดอันสุดท้ายโอเคปะการระเบิดมันจะคล้ายๆกับ skill ultimate เลยเห็นไหมครับคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้มันจะเบากว่า เพราะว่าเราไม่ได้เก็บ stack ไงแล้วความแรงมันก็คิดแค่ 50% ของไอตัวดาบแสงที่มันระเบิดของท่า ultimate นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นผลพลอยได้จากการที่เราเก็บ stack การใช้ skill E มาก่อนนะครับแล้วก็กดค้างไว้ก็จะได้ตัวระเบิดเพิ่มนั่นเองครับ ต่อไปครับอันนี้เขาบอกว่าเวลาที่เราใช้ skill ultimate ครับมันจะ reset cooldown ไอตัวนี้ทันทีเพราะนั้นก็ใช้ skill เสร็จปุ๊บเราก็กด E ค้างไว้ต่อได้เลยเหมือน combo ที่เราทำกันมาก่อนหน้านี้นั่นแหละ ส่วนพรสวรรค์สุดท้ายครับเมื่อสร้างวัสดุพรสวรรค์ของตัวละครจะมีโอกาส 10% ที่จะได้รับผลผลิตเพิ่มขึ้น 2 เท่าครับ โอเคทีนี้เรามาดูกลุ่มดาวกันบ้างดีกว่าครับอันแรกน่าสนใจมากครับเขาบอกว่าหลังจากที่ใช้ skill นะครับก็จะทำให้ความเสียหายของ Eula นะครับเพิ่มขึ้น 30% ต่อเนื่อง 6 วินาทีเลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรโหดจริงๆเลยนะฮะแล้วเขาบอกว่าทุกการสูญเสียกิมฮะ1ขั้นเนี่ยจะทำการเพิ่มระยะเวลาต่อเนื่องของเอฟเฟกต์นี้ยืดไปอีก 6 วินาทีคือเรียกได้ว่ามาช่วยได้ค่อนข้างดีเลยครับเพราะยังไงน้องเขาต้องคอยกด skill เพื่อเก็บ stack อยู่แล้วถูกไหมครับแล้วมันก็จะทำให้ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินี่คือ 30% นี่คือแบบว่าเยอะมากเลยนะ 30% เนี่ย อันที่2ครับเขาบอกว่าลด cooldown ของการกดค้าง skill ก็โอเคเราจะได้ทำ combo การกดของเราเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับอันนี้ใช้ได้เลย แล้วก็อันนี้เพิ่มความแรงนะครับของ skill ulti อันนี้ก็ถ้าเกิดอยากจะแรงระเบิดระเบ้อเนี่ยควรเล่นถึง C3 นะครับก็ skill ulti จะได้แรงระเบิดระเบ้อเลย ส่วน C4 เขาบอกว่าเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติม 25%แก่ศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 50%อันนี้ผมว่าเฉยๆนะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับส่วนอันนี้ก็คือเพิ่มความแรงของ skill ธรรมดาถูกไหมก็ถ้าเกิดคิดว่าถ้าจะเล่นนะ C3 ก็โอเคก็แรงแบบระเบิดระเบ้อแล้วแต่ถ้าเกิดว่าชอบน้องเขามากจริงๆก็ C6 แน่นอนคือคำตอบนะครับคือ C6 เขาบอกว่าตอนที่เราใช้ skill ultimate ปั๊บมันจะได้รับไอตัว stack ของความแรงดาบขึ้นไปเลยทันที 5 ขั้น ก็คือจะแรงกว่าปกติแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ถึงขั้นนี้เนี่ยการเก็บ stack ครบ 30 มันยากมากถูกไหมเพราะน้องเขาโจมตีช้าด้วยอะไรช้าด้วยอ่ะก็คือต้องพึ่งอาวุธด้วยแล้วก็ต้องพึ่งกลุ่มดาว 6 นี้ด้วยแหละจะได้เก็บ stack ครบ 30 ได้ทันนั่นเองครับโอเคนอกจากนี้นะครับเขาบอกว่าในขณะการโจมตีปกติหรือปล่อย skill ธาตุหรือใช้ skill ธาตุไม้ตายเนี่ยเพื่อเก็บสะสมขั้นพลังงานนะครับจะมีโอกาสอีก 50% จะได้รับพลังงานเพิ่มอีก 1 ขั้นพูดง่ายๆเลยคือทำให้เราสามารถเก็บ stack ได้ครบ 30 ได้เร็วขึ้นนั่นแหละครับสำหรับกลุ่มดาว 6 บอกเลยว่าถ้าอยากแรงสุดๆก็ต้องดาว 6 เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีตังเปขนาดนั้นรู้สึกสิ้นเปลืองเกินไปก็จริงๆก็ C3 ผมว่าโอเคแล้วนะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ทีนี้เรามาดูอาวุธกันบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาวุธที่เหมาะกับน้องเขาที่สุดนะครับมันก็คือไออาวุธที่มาใหม่นั่นแหละครับอันนี้แหละมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมลองไปเปิดมาเรียบร้อยแล้วที่ตู้นี้ครับปรากฏว่าได้ดาบนี้แทนพอเลยเข็ด <laughs> อยากได้ดาบนี้ครับดาบนี้มันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้ไงดาบนี้ดีสุดแล้วนะสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เก็บ stack ulti ได้เร็วมากขึ้นนะฮะ แล้วถ้าเกิดคนไม่มีล่ะเราจะใช้ดาบอะไรดีก็ถ้าเกิดว่ามีดาบอะไรก็ได้ครับที่เป็นกายภาพอะครับดาบวูฟก็ได้นะก็ดีนะครับก็ใช้ได้เลยหรือว่าเนื่องจากน้องเขาเนี่ย skill ulti เขาเก็บช้าไงเพราะว่า80หน่วยนะ skill ultimate นะครับว่าต้องสะสมพลังงาน80หน่วยอาจจะสะสมช้าไปแล้วก็อาจจะมาใช้พวก Skyward ก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวฟื้นฟูพลังงานมาเร็วขึ้นหรือเราจะไปเอา artifact ก็ได้นะที่ฟื้นฟูพลังงานอ่ะได้เช่นเดียวกันครับคือขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมมีดาบเล่มไหนอ่ะเพราะว่ามันอยู่ที่ดวงกาจะปองจริงๆอ่ะบางคนก็ไม่ได้มีดาบ5ดาวเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างงี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผมก็จะ guideline ให้คร่าวๆว่าหาอะไรที่มันเพิ่มกายภาพอะครับอัตรา cri ก็ได้ cri ก็ได้อะไรก็ได้ครับที่มันเพิ่มกายภาพอะที่เป็นดาบสายกายภาพอะ มันก็จะช่วยน้องเขาได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าน้องเขาไม่ค่อยได้หวังพึ่งเรื่องของการโจมตีธาตุน้ำแข็งสักเท่าไหร่นะครับก็เน้นเรื่องของกายภาพเป็นหลักเอาไปว่าดาบอะไรก็ได้ครับที่มันบวกกายภาพโอเคได้หมดนะครับมีอันไหนใช้อันนั้นครับ ส่วน Artifact นะครับ ที่ผมใส่อยู่มี Power Flame 2 Gladiator 2 นะครับ เหตุผลเพราะว่าผมหาได้แค่นี้ครับ หลังๆมาไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ที่เขาบอกกันว่าดีๆเลยนะ คือ Power Flame 4 อัน เหตุผลเพราะว่าพอมัน 4 อันปั๊บเนี่ย เมื่อใช้ skill ธาตุโจมตีศัตรูเนี่ย พลังโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้น 9%นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ได้ทั้งหมด 7 วิ และ stack ได้สูงสุด 2 ขั้นด้วย ซึ่งน้องเขา skill E เขา cooldown เร็วมากอยู่แล้ว แค่ประมาณ 3-4 วิเท่านั้นเองอะถูกไหมวันนั้นก็ได้ Attack เพิ่มมาเลย 18%นะครับ ก็เรียกได้ว่าดีมากๆ ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีไม่ครบหรือว่าหายังไม่ได้ option ไม่สวยเนี่ย เราก็อาจจะไปใส่คู่กับ Noblesse เอ้ยไม่ใช่ Noblesse ผิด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 มันชื่อ Bloodstain Bloodstain นะครับ ไม่ใช่ Noblesse นะครับ ก็คือใส่ 2 อันเมื่อกี้ แล้วก็ใส่ Bloodstain อีก 2 อันนะครับ มันจะไม่ซ้อนทับกันนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มความเสียหายกายภาพอีก 25%ก็ได้ 25 กับ 25 ไปนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องใส่ 4 นะ เพราะว่าใส่ 4 มันจะทำให้ความเสียหายของการชาร์จโจมตี ซึ่งน้องเขาไม่ค่อยได้ชาร์จโจมตีอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นก็เลือกเอา Power Flame 4 หรือว่า Power Flame 2 แล้วก็ Bloodstain 2 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีอีกก็ทำเหมือนผมก็ได้ครับ Gladiator คิดอะไรไม่ออก Gladiator ครับ เพราะว่า Gladiator มันใช้ในหลายตัวละครอ่ะ ก็ยืมยืมชาวบ้านเข้ามาก่อนกันละกัน รอจนกว่าจะมี Power Flame 4 อะไรเงี้ย ค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปก็คือเรื่องของ option หลักกับรองแล้วกันนะครับ ผมจะเน้นอะไรเหรอ ซึ่งผมก็จะเน้น cri อัตรา cri โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟื้นฟูพลังงาน เพราะว่าเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่า คือฟื้นฟูพลังงานของน้องเขาเนี่ย มันต้องใช้นิดนึงอ่ะ เพราะว่าเกจ ulti เขาเต็มช้ามาก คือถ้าเกิดว่ามีฟื้นฟูพลังงานได้ก็ดีก็ดีนะครับ หรืออาจจะไปหาแบบส่วนไอ้นี่ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าส่วนของนาฬิกาทรายอ่ะ เพิ่มพลังโจมตีอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากอะไรเงี้ยเราอาจจะหาพวกฟื้นฟูพลังงานมาใส่แทน แล้ว option รองเป็นเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะ อันนี้ก็ลองเปลี่ยนเปลี่ยนดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าเป็นโบนัสเสียหายกายภาพนะครับ พอดีผมหาไม่ได้ไง ก็เลยใส่น้ำแข็งไปก่อนนะครับ ตัวละครผมเลยอาจจะไม่ได้ตีแรงเวอร์วังมากนะ เพราะว่ายังหาของไม่ได้นั่นแหละ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็ส่วนตัวผมจะชอบอัตรา cri ครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีอะไรบวกอัตรา cri สักเท่าไหร่อ่ะ และดาบผมก็ใช้ดาบวูฟไงไม่ได้บวกอัตรา cri ก็เลยใส่อัตรา cri แทนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสามารถที่จะหาอัตรา cri ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ แบบ 40-50 ได้โดยตัวมันเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนเป็นไอตัวความแรง cri ก็ได้นะครับ จะได้แบบตี cri ทีก็แรงสะใจครับสะใจกว่าอัตรา cri อีก ส่วนขนนกมันต้องพูดถึงเนาะเพราะว่ามันบวกโจมตี แล้วก็ดอกไม้มันก็บวก HP อยู่แล้วอ่ะสองอันนี้มัน fix ไว้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ ส่วนทีมนะครับผมจะจัดราวๆนี้แหละนะครับคือผมจะเล่นหิน2ไงเอาสั่นพองธาตุนะครับแล้วก็เนื่องจากจงหลีเนี่ยมันลดพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วยใช่ไหมครับเกราะก็หนาด้วยนะครับแล้วของผม C6 ด้วยไงเวลาโดนโจมตีแล้วเลือดจะเด้งด้วยอะไรเงี้ยก็ช่วยให้ไม่ต้องมีตัวที่มันเป็นสายฮิวได้ ส่วนธาตุหินอีกตัวนึงจริงๆเป็นใครก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมเก็บความสัมพันธ์กับน้องโนเอลอยู่ก็เลยเอาเข้ามาเฉยๆนะครับแล้วก็ตัวไฟฟ้าครับอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะชอบน้องฟิตนิดนึงเพราะว่า เรียกอีกาไงไม่ต้องทำอะไรออกมาเรียกอีกา แล้วก็เปลี่ยนน้อง Eula ออกมาสู้ใช่ไหมครับคือจะให้2อันนี้มันทำปฏิกิริยาธาตุกันไงจะได้ลดพลังกายภาพพลังป้องกันกายภาพของศัตรูเนาะน้องเขาจะได้ตีแรงขึ้นไปอีกผมก็เลยจะจัดอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยครับน้ำแข็ง1แล้วก็ไฟฟ้า1แล้วก็ตัวของหิน2หรือถ้าเกิดเราจะไม่เอาสั่นพอกธาตุหินนะครับหรือว่าเราแบบฮิวไม่ทันอะไรไม่ทันเนี่ยเราอาจจะเอาตัวอื่นที่เป็นธาตุน้ำแข็งมาเสริมก็ได้นะครับอย่างเช่นน้องฉีฉีใช่ไหมเพราะว่าเป็นสายฮิวด้วยทีนี้พอน้ำแข็ง2ปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้รับไอตัว อัตราคริเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามันติดอยู่ในสภาวะน้ำแข็งใช่ไหมมันก็จะช่วยได้อีกหน่อยหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับน้อง Eula นะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับก็เรียกได้ว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบระยะประชิดไงผมจะชอบแบบนักเวทอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับเอาเป็นว่าใครชอบน้องเขาก็จัดไปเลยกันแล้วกันครับสู้สนุกดีนะ ท่าเต้นสวยดีด้วยนะการโจมตีเป็นไงโคตรชอบเลย เป็นไงเนี่ยแหละครับจุดเด่นของน้องเขาละสวยงามครับผมใครที่ชอบก็จัดไปครับ